สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้มุกดากำลังเดินทางไปโดเวอร์แล้วจ้า โดเวอร์นี่อยู่ตอนใต้ของอังกฤษจ้า ติดกับประเทศเวลส์เนาะจ้าเนาะ ก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปจ้า ตอนนี้ก็ประมาณอีกบ่โดนจ้า ประมาณ 15 นาทีก็จะถึงแล้วจ้า เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สามี มุกดากับสามีก็เลยมอบของขวัญสิ่งนี้ให้เพิ่น โดยการพาเพิ่นมาเที่ยวจ้า ก็อีกประมาณ 15 นาทีก็จะถึงแล้วเนาะจ้า ที่พัก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนคงจะสงสัยว่าเป็นหยังบ้านเขาคือปลูกติดข้างถนน สาเหตุที่เขาปลูกบ้านติดข้างถนนนี่คือว่าถนนมาทีหลังจ้า บ้านอยู่ก่อน แล้วก็บ้านที่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นแบบบ้านโบราณ บ้านเก่าแหมจ้า อายุบ่ต่ำกว่า 100 ปี พอถนนเข้ามาเขาก็บ่สามารถที่จะทุบได้ ก็เลยต้องมีถนนติดบ้านแบบนี้ล่ะจ้า ตอนนี้มุกดาก็ถึงที่พักแล้วเนาะจ้า ที่พักของมุกดานี่คือว่าสามีจองแบบคาราวานแวนจ้า คือว่าพักแบบครอบครัว คาราวานแวนหนึ่งมันจะมีประมาณสามห้องนอนเนาะจ้า รวมห้องน้ำ ห้องครัว แล้วก็ห้องรับแขก 3 คืนนี่สามีมุกดาจ่ายไป 560 ปอนด์จ้า สำหรับ 3 คืน สามห้องนอนจ้า ได้เวลาอาหารค่ำจ้า ตอนนี้มุกดาและครอบครัวของสามีก็พากันออกมาหาซื้อกับข้าวอาหารแลงกินกันเนาะจ้า ก็เจอร้าน Fish and Chips Fish and Chips นี่เป็นอาหารประจำชาติอังกฤษจ้า ก็คือปลาทอดมันฝรั่งเนาะจ้าเนาะ ตำบลวูลาแคมนี่เป็นตำบลที่เก่าแก่เนาะจ้า เพื่อนๆสามารถสังเกตได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างบ่ต่ำกว่า 100 ปีแล้วจ้า แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูกำแพงเด้อจ้า เป็นกำแพงโบราณจ้า เขาสิก่อหิน ก็จะเรียงหินขึ้นมาแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นจ้า มันเป็นกำแพงโบราณจ้า ตำบลวูลาแคมเป็นตำบลที่อยู่ภายใต้การปกครองของจังหวัดโดเวอร์ และมีพื้นที่ติดกับทะเลจ้า นี่ก็คือเวลาขากลับแคมป์เนาะจ้า ที่พักของมุกดา แฟนของมุกดาก็เลยพาขับรถเลาะริมทะเลจ้า ชมวิวไปนำจ้า วันที่สองแล้วจ้า มุกดากับสามีก็ออกมานั่งเล่นตรงสระว่ายน้ำเนาะจ้า ในสถานที่ที่มุกดาพักอยู่ ซึ่งในแคมป์นี่มันก็จะมีเอนเตอร์เทนเมนต์ให้ครอบครัวแฟมิลี่ได้เล่นกันหลายๆอย่างจ้า อาหารกลางวันของมุกดามื้อนี้ มุกดาเลือกที่จะกินโรสดินเนอร์จ้า พากันออกมาหาร้านอาหารตามริมทะเลเนาะจ้าเนาะ ก็เจอร้านอาหารร้านหนึ่ง ก็พากันมานั่งกินจ้า อากาศดีขนาดเลย ฟินขนาดจ้า มาพร้อมกับน้องสาวแล้วก็หลานๆจ้าของสามี นี่ก็คือหน้าตาของโรสดินเนอร์เนาะจ้า มันก็มีเนื้อ แล้วก็มันฝรั่งอบ ผักต้ม แล้วก็แครอท อาหารหลายๆอย่างจ้าในจาน แล้วก็มีเกรวี่นำจ้า น้ำซอสสำหรับราดเนาะจ้า ก้อนใหญ่ๆนั่นก็คือ York pudding จ้า York pudding ก็คือขนมปังอบกรอบมันล่ะจ้า Are you ready for England to win? Are you ready?
England who?
England
England.
To win.
Pronounce it.
Are you ready? Are you wait my time? Are you ready for England to win? Yeah! Are you ready for England to win? Yeah! Are you ready for England to win? Yeah! Come on, coming home. Are you ready for England to win? Yeah! Are you ready for England to win?
It's coming home!
Yeah! Hang on. Me and my sister-in-law. Home, we coming home, we coming, coming,
Coming
home.
ตอนนี้ก็คือว่าบ่อยากอธิบายบ่อยากเว้าหยังแล้วจ้า คือว่ามันยังเศร้าอยู่เนาะจ้าเนาะ พร้อมที่จะเบิ่งบอลกันจ้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วอังกฤษก็แพ้อิตาลีไปเนาะจ้าเนาะ เหงาไปตามๆ กัน
Come on! Come on! Come on!
Guy! England gonna win!
Right there. You know that already. Get in there! It's 1-1.
Go on, quick, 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 quick.
Steve, chill out.
Save
it, save it, save it!
Come on, quick, quick. Soldier, fucking soldier.
Can you hold the camera while I put Chloe in bed? Yeah. You're right next to me.
Go on, Maguire. Maguire, you got this, you got this, lad.
Get in there!
Oh, yeah. Oh, yeah. Well, that's the Italian.
Oh, no! Maybe shout too much.
Why's it gone black and white? It's like 19.
Have we got even time, Luke?
Leave it off. Off, off.
Save this one! Save this one!
Oh,
No, we haven't!
What happened? Television now.
Save it! Save it!
Purple and white, not black and white, purple and white.
Save it! Save it! Yeah!
Italian.
Everyone just started screaming.
Italiano. Italiano.
Oh!
Why is living for what?
Nearly got it,
Italiano. Italiano.
Come on, Rashford, please, please, please. If we score this one, we win. No.
Definitely score.
Right hand corner. Right hand corner.
Come on, Rashford! You got it, you got it.
I'm just gonna record the video and then I'll come back.
Well,
Oh no! My word!
That's unfair, that is.
Oh, he's done it.
He took too long.
He's done the self.
He hesitated too much.
Oh my.
If he went straight in, yeah, but hesitation.
No.
He hesitated too much.
Aim for the goal at all times.
What's that? What's that now? Oh, it must be gutted, mustn't it?
Save it, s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 ave it. Wait, save this bit.
Yeah, Hayley. Yeah.
Come on, man. You can do it. You can do it, man.
Oh my God. Don't mess about with me.
Dad, just leave it.
Leave it, both, leave it, you're right, you know you are.
If it goes off, you won't see it at all.
Yeah, both, I know.
Why is it gone like that?
Well, that's not what he called gold, Karen.
Get off.
I go back.
Oh,
I want to
Cinema.
Oh, this is so painful. This is ugly.
Every time.
Got to score, got to score, got to score, got to score.
Come on, sing.
Have we lost?
Pickford's Got to save. Oh no! Pickford, save it! Save it, Pickford! Oh, sorry, that's wait and see. It's got to be a save.
Penalty save. One of the best penalty takers.
He's a great goalie.
The Chelsea player, you score.
Come on, Pickford. Pickford!
The Chelsea player. The Chelsea player.
Here we go, here we go, here we go.
Play for Chelsea.
Oh, come on, lads. Come on, lads.
Come on, England!
Pickford! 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 Oh, yeah. Here we go.
Jamie! You're fighting the camera!
By the skin of our bloody teeth.
We've got to score this. We must score this. No, otherwise we make the knockout.
Sorry, you got it.
If you miss it, we lose. We're out, we're out. Nearly won it.
สำหรับคลิปนี้มุกดาก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า กลับมาพ้อกันในภาคปกติ ซึ่งอีแม่มุกดาสิจัดหาอาหารอีหยังมาสู่พี่สู่น้องกิน คอยติดตามรับชมตอนต่อไปจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า
Go work now.